สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับปอนเองนะคะ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะคะปอนนะคะจะมารีวิวของในตู้เสื้อผ้าเนาะแล้วก็จะมาดูอีเวนต์ไปพร้อมๆกันกับทุกคนเนาะคือจริงๆแล้วนะคะเขาเนี่ยไปสุ่มบัตรกาชามานั่นเองเนาะแต่ว่าคลิปเสียไงเออมันเป็นเรื่องประจำของ channel นี้อยู่แล้วเว้ยเออก็คือโชคชะตาแกล้งนะคะอัดคลิปอย่างดิบดีดีดแบบไม่ไหวแล้วแต่คลิปเสียจ้าไม่เป็นไรจะปั่นใช่ไหมโชคชะตาได้นี่อัดใหม่ได้ไม่ต้องห่วงนะคะ อยากลงคลิปค่ะ โอเคก็บัตรกาชาที่ปอนได้นะคะ ได้จากโบนัสประจำเดือนเนาะมันเป็นกาชา original นะคะ บัตรสีส้มนั่นเองเนาะแล้วก็ได้เป็นบัตรกาชาเซอร์มาด้วยนะคะ เพราะว่าเซอร์ของปอนนะคะ ได้ถึง stage ที่ หก แล้วค่ะทุกคนปรบมือ เย่นะคะ ก็ปอนนะคะถึง stage ที่ หก แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือกำลังจะไป stage ที่ เจ็ด ซึ่งไม่ได้หวังนะคะ stage ที่ เจ็ด เนาะเพราะว่าภูมิใจกับ stage ที่ หก แล้วนะคะ ดูดีคือปั่นคะแนนเซอร์ หนึ่งพัน คือคุณพระ คือแบบอืมไปเอาตังค์มาจากไหนสุ่มกาชายังไงทำไมได้ตั้ง หนึ่งพัน ดูของปอนคือแบบ เจ็ดสิบ ช่างน่าอนาจใจยิ่งนักนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาดูรางวัลโบนัสประจำซีซั่นนี้นะคะ ก็จะเป็นกาชานี้เหมือนเดิมเนาะซึ่งเขาก็เคยสุ่มไปแล้วนะคะ แล้วก็ stage ที่ หก ของเรานะคะ ได้เป็นบัตรกาชามาทั้งหมด สอง ใบนะคะ ก็สุ่มไปแล้วนะคะ ได้วันนี้ได้มาเป็นออร่านี้นะคะนี่แล้วก็ได้เป็นหัวนี้มานะคะ ที่ได้มาเพิ่มเติมเนาะส่วนที่อยากได้จริงๆก็คือตานะคะ แต่ว่าเออช่างแม่งไม่หวังและเหนื่อยนะคะ โอเคปะแล้วก็บัตรกาชาที่เป็นบัตร original นะคะ ปอนไปสุ่มเป็นกาชาที่มาใหม่เนาะที่เป็น หกร้อย เพชรสุ่มครั้งแรกนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็คือสงสารปอนมากเพราะแบบในคลิปที่แล้วฉันไม่มีเพชรเลยนะคะ ทุกคนก็เลยแบบพี่ปอนน่าสงสารจังอยากส่งเพชรให้แต่มันส่งไม่ได้นะทุกคน <laughs> ก็นี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เราสุ่มไป สอง ครั้งเนาะรอบแรกนะคะลด หกร้อย เพชรเนาะแล้วก็รอบที่สองนะคะ ก็จะใช้เป็นบัตรกาชานะคะ ได้อัปเกรดมาหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ได้ <sighs> ของตกแต่งมานะจ๊ะทุกคน <sighs> โอเคนะคะทุกคนมาแล้วก็เขาก็ไปสุ่ม lucky spin มาเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคนก็นกเหมือนเดิมไม่ได้เพชรเลยนะคะ นี่เป็นน้องหมาน้องแมวที่มาใหม่นะทุกคนเอ่อเพิ่งมาวันนี้นะคะ ตอนเก้าโมงเนาะเป็นอีเวนต์นะคะ น้องหมาน้องแมว นี่น่ารักไหม การจุติของสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์จ้าแม่ต้องไหว้หมาไหว้แมวแล้วนะทุกวันนี้ อืมไปเราไปดูกันดีกว่านะคะ มีน้องหมาที่หน้าคล้ายน้องแมวแล้วก็น้องแมวที่หน้าคล้ายน้องหมาค่ะทุกคนไม่เชื่อใช่ไหมดู อืม นี่เหมือนไหมเหมือนมองไกลๆนึกว่าแมวแม่ แต่คือมันคือหมานะทุกคนมันคือหมาจ้ะโอเคต่อไปนะคะ เรามาดูน้องแมว นี่นี่คือน้องแมว ทุกคนมันคือแมวฮัลโหลตอบฉันทีว่าทุกคนคิดเหมือนกัน เฮ้ยช่างเขาค่ะทุกคนก็ราคา เจ็ดสิบเจ็ด แคนะคะ ใครสนใจเปย์เชิญตามสบายจ้าอีนี้ไม่ยุ่งนะจนค่ะโอเคทุกคนเรามาต่อกันที่อีเวนต์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นวันฝนตกนะคะ เป็นเอ่อเหมือนจะเป็นของใน gift shop ที่มาเพิ่มเติมเนาะ น่าจะเป็นตู้แห่งความลับที่กำลังจะมานะคะอันนี้ก็มั่วค่ะเดาสถานการณ์ไปเรื่อยนะคะ ฝนร่มและชันนะคะ เป็นสีม่วงแบบแกพาสเทลน่ารักไปอีก คือแบบเสียงต้องเล็กตามและความน่ารักเนี่ย อืม นี่ทุกคนอันนี้ หกสิบ แคนนะคะ ก็แพงค่ะ แต่ว่าน่ารักอะคือมันเป็นสีม่วงอะอืมคนรักสีม่วงอย่างเราก็ละลายไปอีกนะคะ แล้วก็มีชุดรวมถึงรองเท้าด้วยนะคะ ราคาก็ไม่เบาเหมือนเดิมจ้า ไปกันต่อที่อีเวนต์ถัดไปนะคะ อันนี้เป็นโบนัสหัวใจเนาะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันค่ะ ก็คือหัวใจเพิ่มขึ้นอีกเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นการซื้อหัวใจอะไรสักอย่างใช่ไหม เขาจำได้ คือมันมีบ่อยมาก บ่อยแบบ เอาหัวใจไปทำอะไรดีหืมเนี่ย คือแบบ เออช่างมันเถอะนะทุกคน ปล่อยผ่านนะคะ นิดหน่อยปล่อยผ่านจ้า แล้วก็อันนี้นะคะ ใกล้หมดเวลาแล้วเนาะ เป็นกาชาที่กลับมานะคะทุกคน เป็นกาชาปลาเนาะ ซึ่งรอบนี้นะคะ เขามีโบนัสอีเวนต์ด้วยนะทุกคน ก็ไม่รู้ใครรีวิวไปแล้ว แต่ก็อยากรีวิวเพิ่มจ้ะ อืม มันเป็นเอ่อความเป็นไปได้ที่จะอ่าอะไรวะ ขออีกรอบ ทุย <laughs> ความเป็นไปได้เพิ่มขึ้น สอง เท่านะคะ ที่สูงสุดกว่า super rare จ้าทุกคน นี่ก็คือข้อความข้างล่างก็คือเยอะไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> เยอะมาก คือเป็นพวกที่ไม่ค่อยชอบอ่านข้อความ แต่ก็คือแบบ อืม นั่นแหละ ทุกคนใครอยากอ่านก็อ่านนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะเขาเขียนว่า
ความเป็นไปได้ที่จะได้รับไอเทมของอีเวนต์นะคะ มีความเป็นไปได้เพิ่มขึ้น สอง เท่าสูงกว่า super rare จะเพิ่มขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อ
อืม ก็ยังมีความแบบเสียใจเล็กๆอะแม่ อืม อยากสุ่มนะ แต่ก็คือไม่มีตังค์ไงนะคะทุกคน คำว่าไม่มีตังค์เนี่ย มันกั้นทุกอย่างไว้ คือทำให้เราแบบ <sighs> เมื่อไหร่ฉันจะมีตังค์ <laughs>
นี่นะคะทุกคนก็อยู่ถึง สิบสาม มิถุนายนนะคะ ซึ่งก็ใกล้จะหมดเขตแล้ว อีนี่ก็ยังไม่ได้สุ่มนะจ๊ะ สำหรับคนที่เคยสุ่มไปแล้วนะคะ ก็น่าจะไม่ได้รับลด เอ่อ ลด ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะเป็นราคาปกตินะคะ ซึ่งอีนี่ยังไม่ได้สุ่มนะคะ มันก็เลยยังอยู่ที่ สาม แคสเนาะ สุ่ม สิบ ครั้งนะคะ จะได้นี่ที่ติดอยู่บนหัวนี่จ้า แล้วก็ได้ตาด้วยนะ ถ้าสมมติเราอัปเกรด คือมันดีอะ แต่ตาก็คือแบบ <laughs> สวยเหรอ <laughs> ช่างมันเถอะนะคะ แล้วก็นี่มีของ โอ้ยอันเนี้ยน่ารักจริง คือแบบสีม่วงอีกแล้วอะนะคะ ก็ใครสนใจก็เชิญนะจ๊ะ อีนี่จนไม่มีตังค์นะคะ
ต่อไปนี้เป็นกาชาที่กลับมาอีกเหมือนเดิม คือหลังๆก็คือกลับมาใหม่เยอะมากนะคะ แต่ว่าเชอรี่ก็ตอบแทนเราด้วยการโบนัสอีเวนต์ไปเหมือนเดิมนะคะ คูณห้า คูณสิบห้า นะคะ แล้วก็มีอัปเกรดด้วยไปดูกัน อัปเกรดคือสวย อีนี่เล็งไว้แล้ว อัปเกรดคือสวยจริง นี่ คือตาแบบละมุนน่ะทุกคน โอ้ย สีฟ้า
นะคะ แล้วก็นี่นะคะ คูณห้านะคะ สุ่มห้าครั้งจะได้แก้ม สุ่มสิบห้าครั้งได้ปากนะคะ ของก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ
แล้วก็ fashionista มาใหม่เนาะ ซึ่งก็ใช้ ห้า แคสในการประกวดนะคะ อีนี่ก็ไม่มีตังค์ คือทุกอย่างมันขั้นด้วยไม่มีตังค์นะคะทุกคน นี่ก็กาชาที่เราซูม นี่ อันนี้นำเหนอมาก คือฉันไปเจอคนในเฟซเว้ยแก คือเขาขี่ม้า อืม อวตารนั่งเป็นง่อยอยู่บนม้าแล้วให้ม้าเดินแทนจ้ะ มันไส้สุด คือแบบ เฮ้ย มีก็ไม่ต้องอวด เก็บไว้ดูคนเดียวไม่ได้หรอ <laughs> หมั่นเขี้ยวนะคะ แล้วก็ Magic Box มาใหม่เนาะทุกคนไปดูกันได้นะคะ แล้วก็ตัวของความลับเออนี่มันอันเก่าไม่ใช่เออนั่นแหละนะคะ ก็ของก็จะประมาณนี้เนาะส่วน Lucky Spin ก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนใกล้หมดเขตแล้วรีบๆไปสอยกัน เอาตอทอไปสุ่มเดี๋ยวนี้เผื่อได้แคสไป โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ปอนด้วยนะคะ นี่อีกอย่างหนึ่ง
อีนี่กำลังเตรียมเก็บตังค์นะคะ ซื้อโบนัสพิเศษสุดคุ้มนี้อยู่นะคะ ตั้ง ยี่สิบ วันแม่ คือแบบ เฮ้ย มันราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะ
ใครมีตังค์รีบๆสอยเลย ฉันว่าคุ้มอยู่นะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เหลืออีก สิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะ สู้ๆไปจ้าทุกคน โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ นี่เขาอุตส่าห์แต่งตัวตามใจ เอฟ ซี เลยนะเนี่ย อุตส่าห์เอาชุดแล้วก็แว่นที่น้องๆส่งมาให้เนี่ย มาแต่งตัว create เป็นนุ้งกระต่ายน่ารักไหม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย